ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะก็อยู่กับครูเพลงอีกท่านหนึ่งค่ะนะคะที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานแล้ว จะเป็นใครนั้นมาทักทายสวัสดีท่านนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านชื่ออะไรคะ
อาจารย์แม้ว อานนท์ เจือจานนะครับที่เขาเรียกกันอาจารย์แม้วเนาะ
ค่ะ
ก็รู้จักกันในวงการหรือว่าคนรุ่นเดียวกันจะรู้จักเนาะ
ค่ะ
ก็ วันนี้ก็ได้นำบทเพลง แต่งไว้อะไรครูชลธีธารทอง
ค่ะนั่นคือเพลงที่มีชื่อว่า
ชื่อเพลงอะไรครูชลธีธารทองเนาะ
ค่ะ
ก็เคยร่วมงานกันบ้างเคยนั่งคุยกับอาจารย์แกบ้างอาจารย์ก็ให้ความรู้อะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
เกี่ยวกับการเขียนเพลงวันนี้ก็เลยนำเพลงแต่งเพลง
อืม
เพิ่งแต่งเสร็จเมื่อวานก่อนอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
ค่ะ
ให้จันทราชีวันมาขับร้อง
อ
ก็ทำดนตืรีกันแล้วก็เอามาเปิดงานไว้อะไรครูเลยเนาะ
ม ค่ะค่ะ
ก็ มีบทเพลงมากมายของอาจารย์แม้วเนาะของอาจารย์แม้วก็ในช่องอานนท์เจือจานก็จันทราร้องไว้ก็10
ค่ะ
กว่าเพลง
โอ
10 กว่าเพลงก็ติดตามในช่องได้
้ค่ะค่ะ ค่ะมีเพลงอะไรบ้างคะที่ฮิตติดหูแล้วก็
ก็มีเพลง ไขลานหัวใจอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
ไขลานหัวใจแล้วก็ขอพรย่าโม อย่าลืมคนคอยให้โอกาสใจอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ในช่อง YouTube เนาะ
อาจารย์อานนท์เจือจาน
เจือจานครับ
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์อานนท์เจือจานด้วยนะคะขอบคุณมากเลัยนะคะอาจารย์
ครับสวัสดีคร บก็ช่วยกันติดตามช่องดีเจต้นน้ำเนาะ
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ
ใช่ เฮงเฮงไลไล
ค่ะ จ้า
ลอยลอยล้าน
โอเค
ครับผม
ค่ะขอบคุณอาจารย์อีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะทราบข่าวมาว่านะคะว่า สำหรับอาจารย์แม้วอานนท์เจือจานเนี่ย
ค่ะ
ได้แต่งเพลงไว้อาลัยครูชลธีธารทอง่ชื่อเพลงอะไรคะ
ใช ก็ชื่อเพลงอะไรครูชลธีธารทอง
อ๋อ
เพิ่งร้องกันแต่งเมื่อคืนแล้วก็ร้องกันเมื่อคืนนี้เองค่ะแล้ววันนี้อาจารย์ก็ได้นำมาเปิดให้แฟนๆได้ฟังกันบ้างแล้วนะหลายเที่ยวแล้วแหละเมื่อกี้เนี่ยเนาะ
ค่ะ อ
<laughs> จะถามว่าบทเพลงจำได้มันยังไม่ได้เพราะเพิ่งร้องกันเมื่อคืนนี้
ืม ค่ะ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 ชื่อเพลงว่าอะไรเลยนะ
<laughs> ค่ะ อะ ไรครูชลธีธารทอง
นะคะไปติดตามได้ทาง
ก็ YouTube ของอาจารย์แมวเนาะหรือว่าของช่องของจันทราก็มีลงอยู่เนาะตอนนี้เนาะ
โอเค
ค่ะก็ไป
ช่องของอาจารย์จันทราเนี่ยค่ะธีรวรรณเนี่ย
จันทราธีรวรรณ
ชื่อช่องว่า
ก็จันทราธีรวรรณเลย
จันทราโอเคเดี๋ยวจะแวบเข้าไปดูนะคะอาจารย์วันนี้มีความรู้สึกอย่างไรคะ
จันทรา โอเค
กับการจากไปของอาจารย์ชลธีธารทอง
ถามว่ารู้สึกยังไงก็ทุกคนในวงการลูกทุ่งเนาะอาจจะทั่วประเทศหรือจะเป็นแฟนๆที่ชื่นชอบผลงานเพลงที่ครูได้แต่งไว้มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ เมื่อวานร้องว่ามีเทพธิดาผ้าสิ้น
ค่ะ
นะแล้วก็มีของพี่เป้านี่เยอะมากเลย
ค่ะ
ล้นเกล้าเผ่าไทยนะคะที่รู้ๆกันก็อีกมากมายนะคะถามว่าเสียใจไหมเสียใจเพราะว่า
ค่ะ
ครูนี่ทำให้คนในวงการนี้ได้ฟังบทเพลงที่เพราะๆมามากมายตั้งแต่เรายังตัวเล็กๆอยู่เลยเนาะยันทุกวันนี้ก็ยังมีศิลปินที่ได้ร้องเพลงครู
ค่ะ
คือขานเสียงเขาไว้อะก็ยังพวกเราก็ยังได้ฟังอยู่จนทุกวันนี้ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจเพราะว่าท่านเป็นผู้ราชนีบุคคลของคนในวงการเราอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นที่เสียใจธรรมดาทุกๆคนเนาะในการจากไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากจะให้ ฝากผลงานนิดนึงสำหรับเพลงที่ครูชลธี ธารทองแต่งให้กับอาจารย์
อ๋อถ้าถามว่าเพลงของจันทานี้ยังไม่เคยลองของครู
มีเพลงอะไรบ้างคะ ค่ะ
ค่ะครูไม่ได้เคยลองเพราะว่าเราอาจจะเป็นนักร้องรุ่นหลังๆมาแล้วเพราะว่า หลังๆมานี่จันทาก็จะร้องเพลงแบบส่วนมากจะเป็นครูนักแต่งเพลงแบบรุ่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วมีเพลงอะไรที่โด่งดังบ้างคะเพลงของอาจารย์นะคะ
อ๋อเพลงแรกที่โด่งดังก็มีเพลงสาวทรงฮาร์ดผมพกหวีกี่พกแป้ง
ค่ะ อืมขอนิดนึง
แล้ว ก็พกหวีกี่พกแป้งเป็นสาวแก้มแดงก็อยากจะแต่งทรงฮาร์ดเคยได้ยินไหมเกิดทันยัง
ค่ะ อ๋อ มันยังกำลังนึกอยู่
อ๋อกำลังนึกอยู่เป็นคนอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ
เหมือนกัน <laughs> ค่ะ
ก็น่าจะเกิดทันแล้วแหละเพราะว่าปลายปี2526นั่นน่ะ
อ่า หนู 25ค่ะ
เนาะ 25เกิดพอดีเลยเหรอ
25 เกิดพอดี เกิดพอดี
ดีนะยังได้อยู่ทันกัน
ค่ะ เออค่ะค่ะค่ะก็ได้เดี๋ยวจะเข้าไปติดตามใน YouTube
ได้ค่ะก็จะมีบทเพลงเยอะอยู่ตอนนี้ก็มีที่ร้องคู่ไว้กับคุณเอกชัยก็มีเยอะโต้ตอบก็เยอะนะ
เพราะว่าเพลง ค่ะ เอกชัยบ้านเดียวกับหนูหนูเด็กใต้
อ๋อเหรอคะ
เด็กจังหวัดระนองแล้วก็พี่เอกชัยก็เด็กใต้
โอ้ยไม่บอกก็รู้ว่าคมไง
อืม
<laughs> ไม่ใช่คมในฝักนะคมอะไรเงี้ย
<laughs> ก็ได้โอเค
ก็มีนี่แหละบรรณาจันทรามาแรงเนาะก็ใน
ค่ะ ค่ะ
YouTube ตอนนี้ก็มีบทเพลงใหม่ๆมาเยอะแล้วโดยเฉพาะตอนนี้จะได้ร้องเพลงของอาจารย์ รุ่นใหม่อาจารย์แม้วเจือจานนะคะก็เป็นคนบ้านเดียวกันด้วยแล้วก็สมัยก่อนก็ท่านก็เคยเล่นวงดนตรีกับพวกเรามา
อืม อืม
ตอนนี้ท่านก็มา เป็นเล่นดนตรีด้วยแล้วก็แต่งเพลงด้วยเข้าไปดูใน
ค่ะ
YouTube ติดตามได้เลยแล้ววันนี้นะคะก็เพิ่งเมื่อคืนนี้ก็เพิ่งไปร้องกันมาสดๆเปียกๆมันมา
โอ้โห ค่ะชื่อช่องอะไรคะชื่ออะไรนะ
ของอาจารย์ช่องอะไรเนาะแม้วเจือจานอะไรนะ ช่องอานนท์เจือจาน
โอเค
จะมีบทเพลงที่ร้องไว้ให้อาจารย์ไว้เยอะอยู่
ค่ะก็
นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็อยากจะให้โชว์เพลงอีกสักนิดนึงก่อนจะจากลากันไปในคลิปนี้
เอาเพลงอะไรเดี๋ยวอาจารย์
โชว์เพลงเอาเพลงที่ ฮิตฮิตแล้วก็โด่งดัง
ก็มีนี่แหละบ้านนาเนาะ
ค่ะแล้วก็
นี่แหละบ้านนาไม่มีประปาน้ำกลั่น ไม่มีสวรรค์แสงสีเหมือนเมืองบางกอกมีแต่แสงไฟรอดใต้สุมไม้ กระบอกพูดจากลับกรอกไม่เป็นก็เช่นกัน เข้าติดตามใน YouTube ได้เลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ
สุดยอดเลยนะคะยังไงก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์จันทราธีรวรรณด้วยนะคะที่ให้เกียรติมา
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
เรียกว่าพูดคุยกับช่องหนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มฝากติดตามช่องด้วยนะคะเข้าไปใน
ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ ขอบคุณ
YouTube นะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้ม
Facebook TikTok ด้วยนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะ
โอเค โอเคค่ะ
แล้วเจอกันที่ช่องงานค่ะขอบคุณค่ะคุณอาจารย์ค่ะค่ะ
โอเคจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามช่องด้วยนะคะ ทั้ง Facebook TikTok YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะสำหรับคลิปหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปกินไปเที่ยวไปชมอะไรที่ไหน ติดตามชมกันนะคะ และเจอกันอย่าลืมกด Subscribe ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ กับดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ ขอบคุณค่ะ
เนาะนะคะมีโอกาสมา ไว้อะไรครูชลธี ธารทองนะคะ แต่งเมื่อคืนแล้วก็ร้องวันนี้ ปิดตำนานครูเพลงผู้ยิ่ง ใหญ่ ขอไว้อะไร ครูเพลงด้วยใจ ศรัทธา ท่านเขียนบทเพลงคำร้องทำนองนา มีนามปากกา ครูชลธี ธารทอง อยู่ในใจ คนไทยหัวใจลูกทุ่ง ครูสารมั่นมุ่งเป็นหนึ่งไม่เคยเป็นสองทุกบทกวี ทุกท่อนเนื้อร้องทำนอง ไม่เคยเป็นสองทำนองของลูกทุ่งไทย เวลา พรากพาชีวิตครูเพลงที่เคยครื้นเคลงบทเพลงกล่อมแฟนไกลไกล ลูกสาวผู้การอีกทั้งล้นเกล้าเผ่าไทยเทพธิดาผ้าสิ้นตรึงใจ พอหรือยังฟังใจเรื่อยมา ปิดตำนานครูเพลงผู้ยิ่งใหญ่ ขอไว้อะไร เวลาพาไป สุขา หลับให้สบายเหลือไว้เพียงแต่ชายา ทุกคนกล่าวขานครูว่า เทวดาเพลง หนึ่งใน ดวงใจ ร้องกันสดๆไปเนาะเนื้อก็ยังไม่ได้ก็อาจจะดำน้ำตามกันไปนะต้องขอบคุณอาจารย์แม้วเจือจานด้วยมีช่องอาจารย์แม้วเจือจานด้วยนะคะ ก็ฝากเข้าไว้ติดตามใน YouTube กันได้นะคะ เวลา ราคาชีวิตครูเพลงที่เคยคลื้นเคลงบทเพลงกล่อมแฟนไกลไกล ลูกสาวผู้การอีกทั้งล้นเกล้าเผ่าไทยเทพธิดาผ้าสิ้นตรึงใจ พอหรือยังฟังใจเรื่อยมา เป็นตำนานครูเพลงผู้ยิ่ง ใหญ่ ขอไว้อะไร เวลาพาไป กลับฟ้า หลับให้สบายเหลือไว้เพียงแต่ชายา ทุกคนกล่าวขานนำว่า เทวดาเพลง หนึ่งใน ดวงใจ ขอบคุณค่ะ เป็นบทเพลงที่อาจารย์ได้แต่งกันเมื่อคืนร้องกันเมื่อคืนนะเสร็จ4 ทุ่มเนาะก็ได้มีโอกาสมาร้องไว้อะไรให้กับคุณครูชลธีธารทองเพื่อท่านจากพวกเราไปแล้วอย่างน้อยก็ยังมีเสียงพวกเราที่เราทำไว้เพื่อคิดถึงและสืบสานครูบาอาจารย์ที่ทำให้พวกเรามีความสุขอยู่ในวงการเพลงนี้บทเพลงของท่านมากมายมากที่เรา ไม่สามารถที่จะนึกได้เนาะบางทีเรารู้ว่าเพลงนี้ดังเพลงนี้ดังแต่เราไม่รู้เลยว่าใครเป็นผู้แต่งเนาะมากมายเลย
ใครเขียนครับ